สนับสนุนโดย ASUS MSI Gaming Notebook Gigabyte MSI Component Corsair และ Acer
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ ช่วงนี้ค่ะก็อยู่กันกับเมนบอร์ดของ CPU Ryzen กันแบบยาวๆเลยนะ หลายๆคนค่ะเมย์เชื่อว่าน่าจะไปซื้อหาอะไรกันมาแล้วนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยู่ในระหว่างการตัดสินใจ ก็รอดูรีวิวของเราไปก่อนค่ะ ทีนี้นะคะ ตอนแรกเริ่มเดิมทีเลยเนี่ย AMD เขาบอกเอาไว้ว่าเฮ้ยตัว Ryzen ของเขาเนี่ยจะมีเมนบอร์ดที่สามารถใส่ได้เนี่ยเป็นร้อยๆรุ่นเลยนะ แต่ตลาดบ้านเราอย่างที่เห็นเลยค่ะ แบรนด์หนึ่งเนี่ยก็จะมีสักประมาณรุ่น 2 รุ่นเท่านั้นเองอะนะคะ ซึ่งเขาก็จะออกมาเนี่ยเป็นตัวกลางก่อน แล้วก็ตามมาด้วยตัวสูงค่ะ อย่างวันนี้นะคะ ตัวที่เมย์ได้มาเนี่ยเป็นตัวที่สูงสุดท็อปสุดแล้วในตอนนี้ของแบรนด์ ASUS เขาค่ะ ความพิเศษความแตกต่างของมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะกับตัวนี้ ASUS ROG Crosshair 6 Hero Motherboard สำหรับคนที่เล่น AMD มาตลอดค่ะ น่าจะรู้กันนะคะว่าถ้าพูดถึงชื่อ Crosshair ปุ๊บเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวท็อปสุดและของเมนบอร์ดในฝั่ง AMD นะคะ แต่ทีนี้พอมันมี Hero ต่อท้ายมาเนี่ย เราก็ต้องรู้กันอีกเหมือนกันว่าตัว Hero มันก็จะเป็นตัวที่เล็กสุดและในรุ่นที่ท็อปสุดของเขาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ ว่ามันจะมีตัวที่ใหญ่กว่านี้เนี่ยออกมาหรือเปล่านะ แต่เมย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าด้วยกระแสของมันเนี่ยที่ Ryzen มาแรงมากนะคะ เราน่าจะได้เห็นตัวที่ท็อปสุดกว่านี้ออกมาค่ะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูที่หน้ากล่องกันก่อนเลย ด้วยความที่มันเป็นเมนบอร์ดในซีรีส์ท็อปของเขาค่ะ ตัวกล่องก็จะมาในดีไซน์ดำแดงแบบนี้นะคะ มีฟีเจอร์อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตัวเป้งๆแบบนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเมนบอร์ด layout ค่ะ แล้วก็จะระบุไว้เลยนะคะว่าเฮ้ยเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันรองรับอะไรได้บ้างค่ะอ่ะเดี๋ยวเมย์ว่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเมนบอร์ดกัน และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ดรุ่นนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามาในมาดเท่ดูดุดันเลยนะ สมกับเป็นรุ่นท็อปๆของเขาค่ะ form factor เนี่ยจะเป็นแบบ ATX นะคะ ซึ่งโทนสีเนี่ยจะมาในโทนสีดำเทาค่ะ ก็คือ PCB จะมาในโทนสีดำด้านแบบนี้เลยนะ ตัดด้วยสีเทาของลายกราฟิกค่ะ แล้วก็สล็อตต่างๆด้วยนะคะ ทีนี้ตัว heatsink ของเขาเองเนี่ยก็มีความพิเศษด้วยค่ะ สีของมันเนี่ยจะมาเป็นสีเหมือนกับเปลือกมังคุดนะคะ อันนี้เมย์ชอบมากเลย แล้วก็เป็นลายแบบเป็นอลูมิเนียมปัดเสี้ยนแบบนี้ด้วยค่ะ ตัว heatsink ของชุดภาคจ่ายไฟ CPU นะคะ ก็จะมีสกรีนคำว่า Hero แล้วก็จะเป็นลายกราฟิกคล้ายๆกับลายมายันแบบนี้ค่ะ ส่วนตัว heatsink ของชิปเซ็ตเนี่ยเขาก็ยังใช้เป็นตัวอลูมิเนียมสีเปลือกมังคุดค่ะ แล้วก็มีลวดลายกราฟิกแบบนี้นะคะ แปะทับลงมาด้วยตัวอลูมิเนียม plate ค่ะ ตรงโลโก้ ROG ตรงนี้นะคะ มีไฟออร่าด้วย ส่วนบริเวณนี้ค่ะก็จะเป็น cover ของ Back IO Panel นะคะ เป็นพลาสติกสีดำ แล้วก็ตัว Crosshair 6 ตรงนี้เนี่ยเป็นไฟด้วยนี่ ตัว cover ค่ะก็จะลากยาวลงมาจนถึงบริเวณชิปเสียงด้วยเหมือนกัน Socket CPU เป็น AM4 ค่ะ รองรับ CPU AMD Ryzen นะคะ ส่วนตัวขาล็อกของตัว Heatsink CPU ค่ะ ถ้าใครนะคะใช้เป็นตัวขาเกี่ยวอยู่เนี่ย ของรุ่นเก่าค่ะ สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครค่ะมีเป็น sink ลมหรือว่า sink น้ำที่ซื้อแยกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตัว AM3 หรือว่า FM2 เนี่ย ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ สังเกตที่ตรงนี้เลย ก็จะมีรูน็อตที่เขาเจาะเพิ่มมาให้ค่ะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลย ชุดภาคจ่ายไฟ CPU ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 12 เฟสนะคะ ซึ่งตัว Heat Sink ของชุดภาคจ่ายไฟ CPU 2 ก้อนนี้เนี่ย มันถูกเชื่อมต่อกันเอาไว้ค่ะ ด้วยตัว Heat Pipe ที่อยู่ตรงนี้เลย ส่วนปลั๊กไฟเลี้ยง CPU ค่ะ เขาก็มีมาให้เนี่ยเป็นแบบ8บวก4 pin นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ overclock หรือว่าไม่ได้ใช้งานอะไรมันหนักมากค่ะ เพื่อนๆก็ใช้ power supply ธรรมดาก็ได้แหละนะ ก็เสียบเข้าไปเฉพาะตัว 8 pin อย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าอยากให้มันทำงานเสถียรขึ้น overclock ได้ไกลขึ้นนะคะ ก็หา power ดีๆมาใช้หน่อย มันจะมีตัว 4 pin อันนี้มาให้ด้วยค่ะ ส่วนสล็อตแรมค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 4 สล็อต เป็น DDR4 แบบ Dual Channel ความจุสูงสุดจะอยู่ที่ 64 GB นะคะ bus เนี่ยได้ตั้งแต่ 2133 แล้วก็สามารถ overclock ได้ถึง 3,200 MHz เลย ก็ลองไปไล่กันดูค่ะ Expansion Slot มีมาให้ทั้งหมด 6 สล็อตค่ะ เป็น PCI Express 2.0 x1 แบบปลายเปิดนะคะ 3 สล็อตเลย ส่วนเจ้าสล็อตยาวที่เหลืออีก 3 สล็อตค่ะ 2 สล็อตนี้นะจะเป็น PCI Express 3.0 ค่ะ ส่วนตัวล่างสุดเนี่ยจะเป็นแบบ 2.0 นะคะ ความเร็วของมันค่ะ ตัวนี้จะวิ่งที่ X16 X8 แล้วก็ X8 นะคะ รองรับการทำงานแบบ multi-card ด้วยก็คือ 2 way ทั้ง SLI แล้วก็ Crossfire ค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะต่อการ์ดเดียวนะคะ ก็เหมือนเดิมให้เลือกตัวบนสุดมันจะได้วิ่งเต็มที่ X16 ถ้าต่อ 2 การ์ดค่ะ มันก็จะเป็น X8 แล้วก็ X8 นะคะ ส่วนความพิเศษอย่างหนึ่งของเขาก็คือเจ้า 2 สล็อตนี้ค่ะ จะมี safe slot มาให้ด้วยนะ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับสล็อตของเราค่ะ แล้วเขาก็ยังมี M.2 มาให้อีก 1 สล็อตค่ะ ตัวนี้นะใส่ SSD ได้ 4 ขนาดเลย ไล่มาตั้งแต่ 42 60 80 แล้วก็ 110มิลลิเมตรค่ะ SATA มีมาให้ทั้งหมด 8 พอร์ต ส่วนเรื่องของระบบเสียงค่ะ เขาก็ใช้เป็นชิปเซ็ต ROG Suprim FX S1220 นะคะ ที่ให้ความละเอียดเสียงสูงถึง 32 บิตเลย capacitor ที่ใช้ค่ะ ก็เป็นแบบ Audio Grade ด้วยนะคะ มีการแยกลายปริ้นออกมาอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ มันมีฝา cover มาให้ด้วย ส่วนด้านล่างของตัวเมนบอร์ดค่ะ เขาก็มีปุ่มมาให้เราใช้งานนะคะ ปุ่มแรกสุดเลยจะเป็นปุ่มเปิดปิด Reset Safe Boot Retire Button และตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวเปิดปิด LN2 Mode ส่วนใครที่ชอบตกแต่งไฟให้กับเมนบอร์ดให้กับ system ของเราค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมี RGB header มาให้ด้วย และตรงนี้ค่ะเขาก็มี USB 3.1 Front Panel Connector มาให้ด้วยนะคะ รวมไปถึง probe เช็คไฟตรงบริเวณนี้เลย แล้วเขาก็ยังมี Q code มาให้ด้วยค่ะสำหรับแสดงสถานะการทำงานของเมนบอร์ดนะ และที่สำคัญก็ยังมี RGB header มาให้อีกหนึ่งตำแหน่ง และสุดท้าย Back I/O Panel ค่ะ ปุ่มแรกสุดเลยจะเป็นตัว Clear CMOS BIOS Flashback แล้วก็ตรงนี้นะคะเราสามารถติดตั้ง M.2 Wi-Fi slot ได้ 1 ตัว USB 3.0 ค่ะ ที่เป็นพอร์ตสีฟ้าเนี่ยนะคะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 8 พอร์ตเลย แล้วก็อีก 4 พอร์ตตรงนี้ค่ะ เป็น USB 2.0 USB 3.1 Gen 1 ค่ะ เขาก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทั้ง Type A แล้วก็ Type C อย่างละ 1 พอร์ต พอร์ต LAN RJ45 มีมาให้ 1 พอร์ต แล้วก็ Audio Jack ค่ะ เคลือบ Gold Plate ด้วยนะคะ สุดท้ายเป็น Digital Optical ก็เรียกได้ว่าเป็นเมนบอร์ดอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับฝั่ง AMD นะ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีฟีเจอร์ต่างๆ ที่ ASUS เนี่ยเขาจัดมาให้แบบเพียบเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ดีไซน์ของตัวเมนบอร์ดเนี่ยสวยงามมากๆ ดูดุดูเท่ดูทันสมัยเลยแหละ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ เรายังสามารถตกแต่งเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ด้วยเทคโนโลยีของเขาที่มีชื่อว่า 3D Printing ของทาง ASUS ค่ะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยสามารถออกแบบตัว cover นะ แล้วก็มาติดตั้งบนเมนบอร์ดได้ 2ตำแหน่งเลย ตำแหน่งแรกสุดค่ะ ก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ เป็น cover ของตัวปลั๊กไฟตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งที่ 2 ก็คือจะเป็น M.2 Fan Holder นี่ตรงนี้เลยอ่ะทีนี้ค่ะก่อนจะไปดูผลทดสอบนะคะ แล้วก็หน้า BIOS กัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์bundle กันก่อนค่ะ เมย์ขอเริ่มที่เซตแรกนี่ก่อนเลย สมุดชุดคู่มือและแผ่น DVD Driver และ Utility สาย SATA สีดำมีมาให้ทั้งหมด 4 เส้น Aura RGB Extension Cable ความยาว 80 เซนติเมตรมีมาให้ 1 เส้น Bridge แข็ง 2 Way SLI แบบ High Bandwidth ค่ะ มีมาให้ 1 ชิ้น Q Connector มีมาให้ 1 ชิ้น 3D Printing Mouse ค่ะ มีมาให้ 1 เซต ฝาหลัง Back IO Panel สีดำค่ะ ด้านหลังเป็นฟอยล์โฟมแบบนี้มีมาให้ 1 ชิ้น บัตรส่วนลด 20%สำหรับซื้อสาย Cable Mod สติกเกอร์ ROG สำหรับติดที่หน้าเคส ROG Cable Label มีมาให้ 1 เซต เซตสติกเกอร์ ROG แบบเซตใหญ่เลยค่ะ มีมาให้ 1 แผ่น และสุดท้าย ROG Coaster ค่ะ เขาก็มีมาให้ 1 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าจะเป็นลวดลายแบบนี้ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้า BIOS แล้วก็ผลทดสอบของมันกันค่ะ อ่ะ และนี่ก็คือหน้าตา BIOS ของเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ มันก็จะอยู่ที่หน้าของ Advanced Mode ค่ะ คือคนที่เป็นสาวก ASUS นะคะ หรือว่าใช้เมนบอร์ดของ ASUS อยู่แล้วเนี่ย จะค่อนข้างคุ้นเคยกันกับหน้าตา BIOS แบบนี้นะคะ เมนูต่างๆ นี่ ใครที่เฮ้ยไม่รู้ว่าเมนบอร์ด ASUS มันสามารถปรับตั้งค่าอะไรได้บ้าง ย้อนดูได้เลย IT Reborn เราเคยทำเอาไว้แล้วนะคะ วิดีโอแยกสำหรับหน้า BIOS ค่ะอ่ะ ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะ จะเป็นตัว Easy Mode ค่ะ ก็จะใช้งานง่ายขึ้นนะคะ บล็อกแรกสุดค่ะ จะเป็นเรื่องของ Information นะคะ หรือว่ารายละเอียดของ System ค่ะ ว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้างนะคะ CPU เป็นตัวไหน ความเร็วเท่าไหร่ RAM ใส่ไปกี่กิกอย่างนี้ค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะ ตัว Status ของ RAM เนี่ย อันเนี้ยจะบอกละเอียดแล้วว่าเราติดตั้งลงไปในสล็อตไหนบ้าง ความจุแต่ละสล็อตเท่าไหร่ bus เท่าไหร่ค่ะ อุณหภูมิ CPU นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70 องศาค่ะ ส่วนค่า V-core ไฟเลี้ยงนะคะ ก็ดูได้ที่ตรงนี้เลย นี่มี fan profile ให้ดูด้วยด้านล่างนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์ติดตั้งไปแค่ตัวเดียวก็คือตัว CPU fan ค่ะ อันนี้เป็น Red Cooler ตัวเก่านะคะ รอบการหมุนมันก็อยู่ที่ 3,000 กว่ารอบค่ะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าพัดลมได้ด้วยนะคะเข้ามาที่หน้านี้ได้เลย ส่วนตัว Easy System Tuning เนี่ย อันนี้ก็ให้เราสามารถปรับระบบของ System เราได้แบบง่ายๆเลยค่ะ จะเลือกเป็นแบบ normal หรือว่า power saving นะคะ มากดที่ตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ เป็นเรื่องของ boot priority นะคะ มันก็จะบอกว่าเราติดตั้งอะไรไปบ้าง อ่ะ ต่อมาหน้า advanced mode ค่ะ เมนูแรกนะคะ Main อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดของ System เรานะคะ สามารถเข้ามาตั้งค่าภาษา ตั้งค่าวันที่เวลาได้ค่ะ ส่วนตัว Extreme Tweaker เนี่ย ก็ออกมาเอาใจชาว Overclock เลยแหละ คุณสามารถเข้ามาแบบ Overclock แบบ manual ได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ส่วนหน้า Advanced ค่ะ เพื่อนๆติดตั้งอะไรหรือว่าไม่ได้ติดตั้งอะไรลงไปเนี่ย สามารถเข้ามาปรับตั้งค่าได้ที่หน้านี้เลยอ่ะ ต่อมาตัวมอนิเตอร์ของเขานะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะ ทั้งเรื่องของอุณหภูมิ CPU อุณหภูมิเมนบอร์ดนะคะ รอบการหมุนพัดลม แล้วก็สำหรับคนที่ overclock โหดๆค่ะ คุณต้องมาดูหน้านี้เลยนะ เพราะว่าเขาจะมีไฟเลี้ยงโชว์อยู่ ส่วนตัวบูตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเซตว่าเราจะบูตแบบไหน จะเป็น normal boot หรือว่า fast boot นะคะ เซต priority ให้กับมันได้ด้วยว่าเราจะเริ่มบูตจากตัวไหนก่อนค่ะ นี่ ส่วนตัว tools ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการ flash BIOS นะคะ แล้วก็จะมีการเซต overclocking profile ด้วย รวมไปถึงตัว hotkey ต่างๆ ค่ะ ซึ่งทุกเมนูที่เมย์พูดมานะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวไหนบ่อย นี่ ลากมันมาไว้ที่ my favorite ได้เลยค่ะ ต่อไปนี้นะ พอเพื่อนๆมาเซตไว้เนี่ย มันก็จะมาโชว์อยู่ที่หน้านี้หน้าเดียว และไม่ต้องไปไล่เมนูอื่นให้เสียเวลาค่ะ ก็เรียกได้ว่าใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกัน และ System ที่เราจะใช้ทดสอบในวันนี้ค่ะ CPU นะคะ AMD Ryzen 7 1700X ค่ะ แล้วก็ส่วนเรื่องของ Core Speed นะ อย่างตอนนี้เนี่ยพอเครื่องมันไม่ได้ทำงานเยอะค่ะ มันก็อาจจะลดลงมาเหลืออยู่แค่ 2.2 GHz นะคะ แต่ว่าสเปคของมันจริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 3.4 GHz ค่ะ Turbo Max Speed เนี่ยได้ถึง 3.8 GHz เลย Cache L3 เนี่ย 16 เมกนะคะ 8 Core 16 Thread เมนบอร์ดค่ะ แน่นอนนะคะ เป็นตัว ASUS Crosshair 6 Hero RAM ค่ะ ใส่ไปทั้งหมด 16 กิกนะคะ เป็น DDR4 แบบ Dual Channel ค่ะ ก็ใส่ไป 2 สล็อตนะคะ สล็อตที่ 2 แล้วก็สล็อตที่ 4 ส่วนตัวกราฟิกการ์ดค่ะ ก็เป็น Radeon RX 480 อ่ะ เดี๋ยวไปดูผล benchmark กัน แล้วโปรแกรมที่เมย์จะใช้ทดสอบค่ะ ก็คือตัว Cinebench R15 นะคะ ตัว ranking ของมันค่ะ อันดับหนึ่งเนี่ย ก็คือตัว Ryzen 7 1700X ตัวแรกที่ได้มานะคะ เป็นตัว Engineering Sample ค่ะ พอเมย์ได้ผลทดสอบไว้นะ เมย์ก็เก็บไว้ค่ะ เอาไว้เทียบกับตัว retail ที่เขาขายจริงนะคะ ว่ามันจะอยู่ที่คะแนนสักเท่าไหร่ค่ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาลองรันกัน เรียบร้อยค่ะ คะแนนอยู่ที่ 1,538 CB นะคะ เรียกได้ว่าคะแนนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ ส่วนหนึ่งนะเมย์ว่ามันเป็นเพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟมาเนี่ยสูงมากค่ะ จะอยู่ที่สักประมาณ 1.3 นะคะ แต่ว่าเมนบอร์ดรุ่นอื่นๆที่เคยทดสอบเนี่ยมันจะอยู่ที่สักประมาณ 1.1 1.2 เท่านั้นเองค่ะ พอไฟเลี้ยงมันเยอะนะ มันก็เลยทำให้ CPU เนี่ยมันอาจจะทำงานได้ดีขึ้นค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า อันนี้ก็นานาจิตตั้งค่ะ สรุปกันสักนิดนึงค่ะสำหรับเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้นะคะ สาวก ASUS เนี่ยที่เคยใช้ตัว Crosshair รุ่นก่อนหน้านี้มาก่อนค่ะ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันนั้นเนี่ยมันจะมาในโทนสีดำแดงนะคะ ก็คือจะเป็นบอร์ด gaming ที่มาในสไตล์แบบนั้นค่ะ แต่ตอนนี้นะคะคำว่า gaming ของ ASUS เนี่ยเขาตีโจทย์เปลี่ยนไปแล้ว มันจะมาพร้อมกับความสุขุมนะคะ แล้วก็ความหล่อแบบดุดันนี่ก็คืออย่างที่เราเห็นเลยค่ะ จะมาในโทนดำนะคะ ตัดด้วยสีเทา แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เมย์บอกเมย์ชอบมากๆนะ ก็คือเรื่องของ heat sink ของเขาเนี่ยแหละมันทำให้บอร์ดเนี่ยมันดูหรูหราขึ้นไปแบบอีก step หนึ่งเลยค่ะ ส่วนเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ต้องบอกเลยว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ ASUS เขามีนะคะ เขาก็ใส่มาให้ในเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยแทบจะครบเลยค่ะ ทั้งเรื่องของ Game First 4 นะคะ ที่จะช่วยจัดการ network ให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นไหลสุดๆค่ะ เรื่องของระบบเสียงใช้เป็น Supreme FX ด้วยนะ ความละเอียดเสียงก็สูงถึง 32 บิตเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของตัว RAM Cache นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรื่องของไฟ RGB เรื่องไฟ Aura นะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถ sync กันได้กับอุปกรณ์ทุกอย่างของ ASUS ของเขาเลยละค่ะ ส่วนราคาค่าตัวของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ10,000เท่านั้นเอง บวกลบนิดหน่อยค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ ASUS ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ